สวัสดีครับผม ทุกคนครับผม สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เช้านี้พี่น้อง ก็บ่เช้าดอกครับ ประมาณ 8 โมง 9 โมงแล้วครับ ตอนนี้ครับ สิมายามกระแตอยู่ในฮ่องนี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวก่อนเฮาใส่อยู่นี่นะพี่น้องเนาะ ใส่อยู่ฝั่งนี่ครับผม เฮามาใส่ต่อไปนี่พี่น้อง ใส่นำฮ่องครับนี่ ฮ่องไปนี่ ขึ้นไปบ่ไกลเลยครับผม ใส่ซ้ำเก่าแล้วครับ ย้ายมาใส่พี้ครับพี่น้อง หวังสิใส่หนูครับพี่น้อง กะสิกักเอาหนูแล้วครับผม ใส่หนูหวาย ไปครับไป เพราะบางคนเขาก็ว่าในคอมเมนต์ บางคอมเมนต์ว่ากระแตเป็นสัตว์สงวนนะครับเนาะ ก็เลยบ่กล้าดักเท่าใดครับผม ผู้ใดฮู้เรื่องสัตว์สงวนกระแตก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อครับพี่น้อง ก็บ่เข้าใจปานใดครับ เพราะอยู่นำป่านำเขาเนาะพี่น้องเนาะ ว่าสัตว์สงวนมีหยังแหน่ มีกระแต ก็เห็นเขาเลี้ยงอยู่ครับ บางครั้งครับผม เขาเอาไปเลี้ยงอยู่นี่แหละครับ เราก็บ่เข้าใจนะพี่น้องเนาะ ไปครับ ไป เฮาอยู่นี่ นี่นะครับ ดักแถวนี้นะครับผม กล้วยเคียนี่มันล้มพี่น้องเนี่ย ล้มนี่ มันมากินกล้วยเคียนี่มันล้มครับผม แต่แน่ แต่สิเอาหนูครับพี่น้อง หวังสิดักหนูครับผม ลุยครับลุย ยาวไปเลยครับที่นี่ เฮากะสิเอาหนูพี่น้อง ใส่มันมาขามมากินกล้วยเคียนี่พี่น้อง มันล้มครับผมนี่ กล้วยมันล้มใส่นี่ สุก กระแตมากิน น้องนั่นน่ะ ใส่บนนั้นครับผม มันเที่ยวนำนี่ครับพี่น้อง เที่ยวนี่แหละ เอาสลัดทางไว้นี่ ลั่นอยู่เรื่อยครับผมพี่น้อง ลั่นอยู่ครับผม ลั่นอยู่ โอ้ อย่างน้อ หลังแรกกระโดดตัวนี้ไหม หนูหวายจักโตน้อยมาเช้านี่เนาะ โอ้ พี่น้อง อย่างน้อยเนาะ เนาะ โอ้ กระแตใหญ่พี่น้อง กระแตครับนี่ สัตว์สงวนกระแตครับนี่ เฮาก็ โอ้ พี่น้อง กระแตใหญ่เลยครับผม โอ้ แต่หนูน้อยเนาะ หนูหวายเนาะพี่น้องเนาะ ไว้เดี๋ยวก่อนเนาะครับเนาะ เบิ่งเอาใหม่ก่อนครับผม เอามาเก็บ แบบกลับไปเก็บมาครับพี่น้อง ไปครับผม หลังที่สองเลยครับที่นี่ หลังที่สองเอาใส่ไว้นี่นะครับผม ใส่ใกล้ๆ กันนี่แหละครับ หลังที่สองนี่ ฮ่องนี้เขามาหากินบางช่วงหน้าแล้งครับ ฮ่องนี้ครับผม หลังที่สองโดนบ่เนาะ โอ้ บ่ครับผม หลังนี้เขาใส่ไว้นี่ครับ เขาใส่ไว้นี่ เขาใส่เพียมันเที่ยวตามโพรงนี่ครับผม มันเที่ยวตามต้นไม้นี่ครับพี่น้อง นี่ตามเครือนี่ เขาเลยใส่ไว้นี่ ทางบนนี่เป็นภูเขาสูงเขาข้างบนนี่ครับผม ให้เขาย้ายนำฮ่องน้ำพี่น้องนี่ ฮ่อง นำฮ่องแล้งครับผม ลุยเลยครับที่นี่ มานำป่านำเมืองนี่ก็ นำป่านำเขาก็ยุงหลายพี่น้อง หลังนี้ ใส่ไปนี่ครับ ตรงนี้ หลังนี้ กุ้งติงอยู่ครับผม นี่ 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 กุ้งติงอยู่ครับ แม่นแล้ว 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 ติงอยู่ ติงอยู่ หนูบ่ตัวนี้ หนูปิ้งจักตัวได้เนาะพี่น้อง เที่ยงนี้เนาะ โอ้ย กระแตอีกพี่น้องเดี๋ยวนี้ โอ้ ปีนี้มื้อนี้มากระแตพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับผม เอาไว้นี่ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาแบบกลับไปเก็บไปครับผม คือได้เบิ่งให้เบิดก่อนพี่น้องเนาะ หลังต่อไปเลยครับ ธรรมดากระแตมันหากินเป็นคู่เด้อครับผม หากินเป็นคู่เป็นหยัง นี่ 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 เออ เป็นนี่หมานะมื้อนี้ มีได้สองสามตัวแล้วครับผมมื้อนี้ อิหยังนี่ หนูบ่ กระแตพี่น้อง กระแต โอ้ โอ้ พี่น้อง สามตัวเลยพี่น้อง วันนี้ก็นะครับเนาะ ไป หลังต่อไปแล้วครับที่นี่ มันกลับมาเบิ่งหลุดไปซะละ หลังต่อไปนี่ เอาใส่ไปเพื่อแล้วครับ นกน้อยพี่น้อง นกน้อย หลัง หลังนี้ อยู่บน อยู่บนนี้ ลงหม่องเนาะนี่เนาะ ไปครับไป ไป สิลงหม่องพี่น้อง บ่ไปบุญแน่ บุญแล้วครับผม หน้าผาพี่น้องพี่นี่ โอ้ พี่น้อง บลานังนี่ เห็นอยู่ นกพี่น้อง โอ้ นี่ต้นหมากแฟนพี่น้องนี่ ต้นหมากแฟนครับ ต้นหมากแฟนครับ นี่หมากแฟน ก็เบิ่งแต่มากินหมากแฟนอยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ ทั้งนกพร้อม หลังนี้คือบลันเนาะเนาะ ครับผม ยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง ไปเอาหลังสุดท้ายครับที่นี่ หลังสุดท้ายนี่ อยู่ฮ่องนี่พี่น้อง อ๋อ เห็นแล้ว เห็นอยู่ เห็นอยู่ อยู่ใต้ฮูนี่ครับผม ใต้ถ้ำนี่ โอ้ หลังไทยลั่นอยู่พี่น้อง ลั่นอยู่ แต่อิหยังบ่ฮู้นี่เนาะ เบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ โอ้ หนู โอ้ อย่างนี้เลยพี่น้อง เป็นหนู หนูหวาย เออ หนูหวาย เดี๋ยวหนูตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง หนูหวายตัวหนึ่งครับผม แต่ว่าหนูมันอยู่ทั้งเทิงพี้พี่น้องเนาะ หนูมันหากินอยู่เทิงเขาพี้ครับผม อยู่แถวป่ากล้วยแถวหยังสิเป็นกระแตครับผม เที่ยวหน้าเฮาใส่ไปนี่พี่น้อง ที่นี่เที่ยวหน้า ใส่ต่อไปนี่ครับผม ที่นี่ ต่อไปทางเขานี่ครับพี่น้อง ขึ้นฮ่องไปเรื่อยๆ ต่อไปครับ เที่ยวหน้าก่อนครับผม เที่ยวนี้เดี๋ยวกลับก่อนพี่น้อง กลับทางเก่าแล้วครับผม เก็บหมู่นี้ไปไว้ก่อน หนูตัวหนึ่งอยู่พี่น้อง ใส่หกหลังนี่หนูตัวหนึ่ง ไปครับไป พี่น้องครับผม นี่แหละครับ มื้อนี้ครับผม ได้สี่ตัวครับมื้อนี้พี่น้อง ได้กระแตสามตัวครับผม ได้หนูตัวหนึ่งครับพี่น้อง หนูหวายครับนี่ เป็นหนูหวายเหลืองตัวหนึ่งนี่ กำลังงามตัวนี้ครับพี่น้อง แล้วกระแตสองสามตัวพี่น้อง กระแตน้อยครับพี่น้อง กระแตน้อยครับผม แต่อะไร แต่น้อย นี่ตัวเดียวครับผม ตัวนี้ใหญ่ เอามาครับตัวนี้เนาะ นี่ตัวนี้ นี่นะครับผม หาอยู่หากินนะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้าใจรู้เรื่องเรื่องสัตว์สงวนก็โทรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม บ่เข้าใจปานใดครับ เรื่องอันสัตว์สงวนนี่ครับพี่น้อง หาอยู่ป่าอยู่เขานะพี่น้องเนาะ ก็บ้านนอกบ้านนา ไอ้หนูตัวหนึ่งก็พอได้ปิ้งแลงครับผม จะได้พี่น้อง คลิปนี้จะขอตัวไปก่อนนะครับผม แล้วเจอคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ